สวัสดีค่ะ EP นี้พามาเที่ยวที่คุ้มดำเนินรีสอร์ทจังหวัดราชบุรีค่ะ รีสอร์ทอยู่ในอำเภอดำเนินสะดวกค่ะ ใกล้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลย ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะขับรถมาไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เขามีห้องให้เลือกหลากหลาย type นะคะแต่วันนี้เราจะมาพักที่โซน lake ค่ะ โซนนี้จะอยู่ล้อมรอบบ่อสีเขียวมรกตนะคะฟินเลย ดูห้องเสร็จก็จะพาไปเที่ยวรอบๆรีสอร์ทเช่นเคยนะคะ ไปดูกิจกรรมของเขากัน ส่วนท้ายคลิปเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูไลน์อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์แบบละเอียดกันจ้า ตอนนี้พร้อมเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ ไปลุยกันเลยค่ะ พิกัดคร่าวๆนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ตำบลดำเนินสะดวกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะเดี๋ยวเตยแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ ทางขับเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นสวนมะพร้าวนะคะ เขียวสบายตาเลย มาถึงแล้วจ้า มีป้ายบอกอยู่นะคะ คุ้มดำเนินรีสอร์ท ด้านหน้าเป็นทางยาวจนสุดป้ายสีน้ำตาลนู้นเลยค่ะ จุดสังเกตเห็นชัดนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ เลี้ยวเข้าไปด้านในเลยค่ะ บอกเจ้าหน้าที่ว่ามาเช็คอิน จอดรถแถวๆด้านหน้านี้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่ล็อบบี้กันก่อนนะคะ นี้นะคะ reception อยู่ใกล้ๆประตูทางเข้าเลย ป่ะเช็คอินกันค่ะ มีมัดจำ1,000 บาทนะคะ ได้รับคืนตอนเช็คเอาท์ค่ะ พนักงานก็แจ้งกฎระเบียบในห้องพักนะคะ หลักๆ ก็คือห้ามใช้เสียงหลัง4 ทุ่มค่ะ ไม่ทานอาหารที่มีกลิ่นแรงเช่นทุเรียนค่ะ ใน VTR นี้นะคะ ก็จะเป็นห้องโซนที่เราจะพักในคืนนี้พอดีเลย เช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไป survey ของจริงกันนะคะ เรามาก่อนเวลาเช็คอินนิดนึงนะคะ ระหว่างรอห้องก็มาดูกิจกรรมเขากันค่ะสำคัญเลยนะคะ ต้องเตือนเพื่อนๆนิดนึง ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะคะ เพจปลอมระบาดเยอะเลย ตอนโอนเงินเช็คกันให้ดีก่อนนะคะ ชุดชาบูคุ้มดำเนินค่ะ 699 บาท กิจกรรมล่องเรือไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ Private Boat Service ค่ะเขาจะพาไป 3 ที่นะ สนใจก็ติดต่อตรงล็อบบี้ได้เลยนะคะ มีนวดมีสปาด้วยนะคะ Welcome drink วันนี้เขาเสิร์ฟเป็นน้ำมะพร้าวสดนะคะ ชื่นใจ จะทานตรงนี้เลยหรือให้ไปเสิร์ฟที่ห้องก็ได้นะคะ เรามาถึงก่อนเวลาเช็คอินนานค่ะ ก็เลยทานตรงนี้เลย อีกหนึ่งอย่างที่ชอบในห้องนี้นะคะ ก็คือเก้าอี้ไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้บริการได้ฟรีนะ มีไว้สำหรับแขกที่เข้ามาพักที่รีสอร์ทค่ะ ฟินๆไปเลยจ้ะทุกคนตอนนี้รอห้องนานแค่ไหนก็ได้ เก้าอี้ไฟฟ้าเขามีอยู่ 2 ตัวนะจ๊ะ ถ้าช่วงคนเยอะก็ต้องรอคิวนิดนึง ส่วนด้านในก็เป็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่งค่ะ พื้นที่เยอะนะคะ ถ้าลูกค้ามาช่วงเวลาเดียวกันเยอะๆก็มีที่นั่งรอแหละ ในห้องนี้ก็มีชากาแฟน้ำบริการด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปที่ห้องพักกันแล้วค่ะ เมื่อกี้เราจอดรถยนต์ไว้ที่ด้านข้างล็อบบี้ใช่ไหมคะ จะขับคู่กันไปนะคะ เพื่อไปถ่ายสัมภาระที่จุดจอดรถค่ะ ลานจอดรถจะอยู่ด้านในนะ ที่จอดรถเยอะนะคะ เป็นลานกว้างเลย พื้นที่เขาเยอะมากค่ะ ถ้าเดินก็เหนื่อยนะ ไปไหนก็เรียกรถกอล์ฟได้เลยค่ะ ตรงลานจอดรถมีฮอลไว้จัดกิจกรรมด้วยค่ะ แวบเข้ามาดูนิดนึงค่ะ สวยนะ บรรยากาศดีเลยค่ะทุกคน สนใจมาจัดงานก็ติดต่อทางรีสอร์ทนะคะ สวยอ่ะขนของขึ้นรถกอล์ฟมาแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะ โซนนี้เข้าได้เฉพาะแขกที่เข้าพักเท่านั้นนะคะ บุคคลภายนอกห้ามเข้าค่ะ คือด้านในรีสอร์ทแต่เขาจะมีร้านอาหารด้วยเป็นร้านดังติดกระแสเลยนะคะ เดี๋ยว survey รอบรีสอร์ทเสร็จแล้วจะพาไปที่ร้านอาหารกันค่ะ วิลล่าของเราในคืนนี้นะคะ หมายเลข 23 ค่ะ
เป็นห้องริมนะ ประตูห้องใช้คีย์การ์ดค่ะ เข้าไปดูกัน ดูจากข้างนอกไม่ใหญ่มากนะคะ แต่เข้ามาก็ไม่อึดอัดนะ หลังคาเป็นทรงสูงค่ะ เข้ามาข้างในเลยรู้สึกว่าโปร่งนะคะ โทนสีเอยเฟอร์นิเจอร์เอยตกแต่งเป็นธีมเดียวกันทั้งห้องเลยนะคะ เป็น feel แบบไม้ๆวินเทจเนาะ ได้อารมณ์แบบเข้ามาอยู่ในกระท่อมฮอบบิทนะคะทุกคน ภาพรวมบรรยากาศภายในห้องก็ประมาณนี้นะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ แต่สแกนรอบๆดูแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบอยู่นะ ไปดูแต่ละมุมกันแบบละเอียดเลยค่ะ ว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง
ด้านในสุดเป็น walk-in closet ค่ะ
เนี่ยเราชอบเก้าอี้เขาเป็นพิเศษเลยนะคะ น่ารักอะ่ะ
มุมแต่งหน้าแต่งตัวโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
ตรงนี้ก็มีไดร์เป่าผมค่ะ ที่เสียบกันยุงกระดาษทิชชู่ กฎระเบียบการใช้ห้องนะคะ บาร์โค้ดเมนูอาหารค่ะ มีชุดชาบูบริการนะคะ ที่เราดูกันมาเมื่อกี้ตอนเช็คอินเนาะ น้ำมันหอมระเหยค่ะ กระดาษโน้ต ชุดคลุม2ชุดค่ะ ไม้แขวนเสื้อร่มผ้าเช็ดตัว ล่างสุดเป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะคะ น้ำอัดลมนมขนมค่ะ น้ำเปล่าอีก4ขวด ติดกันเลยเป็นห้องน้ำนะคะ มีกระจกกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มุมอ่างล้างหน้าค่ะ amenity ต่างๆนะคะ ตอนแรกไม่เห็นมารวมอยู่ในถุงนี้ค่ะ เซตแบบเรียบหรูคุณหนูไฮโซนะ amenity ทั่วไปค่ะ ของใช้ส่วนตัวต่างๆนะ ที่เป็นขวดๆนี่คือแชมพูครีมนวดผมโลชั่นค่ะ ด้านบนมีกระดาษทิชชู่ค่ะ แก้วน้ำ สบู่ก้อนค่ะ ก๊อกน้ำที่วางแก้วที่เปิดประตูที่แขวนผ้านะคะ ใช้ทองเหลืองหมดเลยเป็นสไตล์วินเทจเนาะ กระจกส่องได้ประมาณครึ่งตัวนะ ที่หนีบผ้าเปียกค่ะ ห้องอาบน้ำเป็นห้องกระจกใสค่ะ มีทั้ง rain shower และ hand shower นะคะ สุขภัณฑ์ไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ แต่ที่ชอบมากเลยคือมีสายฉีดนะคะ แล้วก็มีป้ายการใช้งานติดอยู่ด้วยละเอียดมาก มาโซนที่นอนกันบ้างค่ะ เตียงขนาดใหญ่เลยนะ คิดว่าประมาณ 7 ฟุตได้แต่ถ้าผิดขออภัยนะคะ เนี่ยเราชอบโคมไฟเขามากเลยค่ะ คุมโทนไปหมดเลย โคมไฟข้างเตียงเขาก็ใช้ทองเหลืองนะลิ้นชักเก็บของค่ะอยู่ติดกับเตียง อีกฝั่งหนึ่งก็คล้ายๆกันนะคะ โคมไฟโทรศัพท์ลิ้นชักเก็บของค่ะ ปลายเตียงค่ะ ทีวีขนาดใหญ่ค่ะ ตู้ด้านล่างนะคะ มีกาต้มน้ำค่ะ น้ำเปล่าชากาแฟบริการฟรีค่ะ ส่วนด้านในสุดเลยนู้นเป็นตู้เซฟนะคะ
แต่ลองปิดม่านดูแล้วนะคะ มืดทึบสนิทค่ะแทบไม่มีแสงลอดเข้ามาเลย ถ้ามองจากในห้องออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะได้วิวประมาณนี้เลย ไปเดินชิลท่ามกลางธรรมชาติกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นรอบรีสอร์ทกัน ยังไม่ต้องไปไหนไกลมาดูวิวที่หน้าบ้านเราก่อน ถ้าเราสั่งชาบูมาทานตอนเย็นนะคะ ก็จัดกันตรงนี้เลย ด้านนอกเนี่ยก็เป็นที่สูบบุหรี่ด้วยนะคะ โซน lake รีสอร์ทนะคะ ตรงกลางจะเป็นสระใหญ่ค่ะ ถูกล้อมรอบด้วยกระท่อมฮอบบิทค่ะ จะมีสะพานเชื่อมต่อกันตลอดรอบสระเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ พามาดูไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของที่นี่ เป็นจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่แขกที่มาพักเนี่ยต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ กลางวันว่าสวยแล้วนะคะ แต่ว่ากลางคืนสวยกว่า พระจันทร์ดวงนี้อยู่ติดกับห้องพักเราเลยนะคะแต่มาถ่ายรูปตอนทุ่มกว่าๆนะคะ ได้บรรยากาศแบบนี้เลย นี่ก็ต่อคิวนานอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ช็อตนี้มา
Survey รอบๆรีสอร์ทกันต่อค่ะ แต่เดินมาเรื่อยๆจากวิลล่าเลยนะคะ พื้นที่เขาเยอะนะคะ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ จริงๆเรียกรถกอล์ฟได้นะคะ แต่เราเน้นเดินชิลเนาะอยาก survey ทั่วๆเลย
ล็อบบี้ที่เราเช็คอินอยู่ใกล้ๆกับห้องอาหารกับคาเฟ่ค่ะ ถึงห้องอาหารก่อนที่นี่จะเป็นห้องอาหารที่เราจะทานบุฟเฟ่ตอนเช้ากันที่นี่นะคะพรุ่งนี้เช้าจะกลับมาที่นี่อีกทีนะคะเดี๋ยวจะถ่ายไลน์บุฟเฟ่แบบละเอียดให้ทุกคนดูเลย ก็จะมีทั้งโซน indoor และ outdoor นะคะ
ที่เตยชอบนะคะจะเป็นโซน outdoor ของเขาค่ะ สวยอะบรรยากาศดีเลย เป็นซุ้มติดริมสระนะคะ ดูชิลเนาะ ส่วนโซนคาเฟ่นะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าติดกับร้านอาหารค่ะ แต่เดินไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาปิดแล้วค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายโซนคาเฟ่มาให้ดูกันนะ
นอกจากจะมีโซน lake villa ที่เราพักแล้วนะคะ ที่เนี่ยเขาก็มีโซนบ้านพูลวิลล่าค่ะ และห้องพักโซนตึกอีกด้วยนะ
ไปดูที่โซนวิลล่ากันก่อนเลย
ฟิตเนสโซนกลางก็จะอยู่โซนนี้ด้วยนะคะ เปิด 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ
ฟิตเนสเป็นห้องกระจกนะเล่นไปเห็นวิวรอบด้านเลย ห้องไม่ใหญ่ค่ะ อุปกรณ์ไม่ได้เยอะมากนะ
อีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่นะคะ คือสระว่ายน้ำยาว 70 เมตรค่ะ ทอดยาวตลอดพูลวิลล่าเลย คือเดินก้าวออกจากห้องมาโดดลงน้ำได้เลยนะคะ
ถ้ามีเด็กๆมาด้วยแนะนำโซนนี้เลยนะคะ น่าจะสนุกเลยแหละ
ติดกันเลยก็จะเป็นห้องพักโซนตึกค่ะ
จากตึกเดินไปสระว่ายน้ำก็ไม่ไกลกันมากนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณชั้นล่างของตึกนะคะ ห้องพักของเขาก็ประมาณนี้นะคะ ไปดูที่ร้านอาหารกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานมื้อเย็นกันที่นี่ด้วยนะคะ ทริปนี้คือเตยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ใช้ชีวิตอยู่แค่ในรีสอร์ทเนี้ยแหละค่ะ
ร้านอาหารคุ้มดำเนินเป็นร้านอาหารไทยฟิวชั่นค่ะ ตอนนี้ 5 โมงกว่าเองนะคะ แต่เราจองไว้ตอน 6 โมงครึ่งค่ะ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์แนะนำให้จองล่วงหน้าเลยนะคะ ส่วนใครอยากได้ที่นั่งชิดติดริมน้ำตกนะคะ แนะนำให้จองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ ช่วงเย็นๆที่นี่เขามีดนตรีสดด้วยนะคะ
พนักงานแจ้งว่าวันนี้คนจองเยอะเลยนะคะ เราเลยมาถ่ายบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นให้ดูเลยค่ะ โต๊ะของเราที่จองไว้คือโซนนี้นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาทานข้าวเย็นจะพากลับมาที่นี่อีกทีนึงค่ะ
ไปที่กิจกรรมของเขากันต่อค่ะ ที่ปั่นจักรยานลานอเนกประสงค์
สายบิดสายปั่นเชิญทางนี้เลยจ้า
เลือกรถได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มีหลายอย่างเลยอะ แต่สามารถยืมปั่นได้เฉพาะในโซนนี้เท่านั้นนะคะ ห้ามนำออกไปด้านนอกค่ะ ก็มีตั้งแต่รถไฟฟ้าจนถึงจักรยานทั่วไปนะ หลักๆของเขาก็คือห้ามเด็กต่ำกว่า 13 ขับรถไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะ ถ้าขับไม่เป็นนะคะ เราก็มาเทรนกับเขาแป๊บหนึ่งก่อนออกรถนะ ไปจ้าเลยค่ะ มาแบบมือใหม่หัดขับนะคะ
ทุลักทุเลมาก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ อยู่ใกล้ลานปั่นเนี่ยแหละค่ะ
แต่ช่วงที่เรามาน้ำลดเลยนะคะเลยอดเล่นเลย น้ำแห้งมากจ้า อุปกรณ์พายเรือนะคะ วันนี้อดเล่นค่ะ ไปกันต่อค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด คล้ายๆกับบ้านที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้นะคะ คือมุมนวดมุมสปาค่ะ บรรยากาศเงียบสงบเลยนะคะ เวลาทานข้าวเย็นของเราแล้วนะคะ กลับมาที่ร้านอาหารอีกทีค่ะ ได้โต๊ะมุมนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีไหมทุกคน แขกที่ไม่ได้เข้าพักในรีสอร์ทสามารถเข้ามาทานอาหารที่นี่ได้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้จองก่อนเลย เมนูเน้นอาหารไทยฟิวชั่นนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ รสชาติดีเลย อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมาค่ะ รสชาติดีราคาไม่แรงนะคะ บรรยากาศดีด้วย ถ้าผ่านมาแถวนี้นะคะ หรือมาพักที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยค่ะ
คืนนี้ก็ขอปิดท้ายบรรยากาศในรีสอร์ทตอน3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาจะพาไปดูไลน์บุฟเฟ่ตอนเช้าแบบละเอียดกันเลยค่ะ เป็นวิลล่าของเรานะคะ ส่วนตัวเตยว่าทำเลเตยโอเคนะ ห้องอยู่ติดกับพระจันทร์ดวงนี้เลยนะคะ เราก็นั่งรอคิวถ่ายรูปอยู่ที่หน้าบ้านเราเลยค่ะ โซนนี้ถ่ายรูปสวยนะคะ บรรยากาศดีโรแมนติกเลย
ลงโซเชียลปุ๊บนะคะ เพื่อนรู้เลยนะว่ามาพักที่ไหน โซนสระว่ายน้ำพูลวิลล่าค่ะ ส่วนตัวนะคะ สิ่งที่เตยไม่ชอบโซนนี้อย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าไม่ค่อย p r i v a t ค่ะ บ้านเขามีกระจกนะคะ แล้วก็มีม่านปิด คือถ้าไม่ปิดม่านสนิทเรารู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวนะคะ แต่ก็จะเหมาะกับ family ที่มีเด็กๆอะค่ะ
Morning ค่ะทุกคนตอนนี้7โมงเช้านะคะ พามาดูไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้ากันนะ ถ้าขี้เกียจเดินก็สามารถเรียกรถกอล์ฟมาได้นะคะ
เมื่อวานจัดมาหลายกิจกรรมนะคะ เช้านี้เพลียค่ะ เรียกบริการรถกอล์ฟนิดหนึ่ง มาถึงแล้วจ้า ไปดูไลน์บุฟเฟ่กันค่ะ
แต่จะไล่ไลน์บุฟเฟ่ตั้งแต่ด้านนอกไปด้านในให้ดูเลยนะคะ เจอสลัดก่อนเลย ผักสดต่างๆค่ะ แอบชิมมาแล้วนะคะ ผักโอเคเลยสดกรอบนะคะ น้ำสลัดค่ะ ติดกันเลยเป็นมุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ ซูชิค่ะ
น่าทานเนาะ
คอนเฟกค่ะ ที่ชอบมากเลยคือลอดช่องวัดเจษค่ะ ข้างกันคือลูกชิดมะพร้าวอ่อนนะคะ
มุมนี้ถูกใจมาก
ธัญพืชค่ะท็อปปิ้งต่างๆ ไปกันต่อค่ะ station ถัดไปค่ะ ขนมตาลไข่ต้มฟักทองนึ่งค่ะซาลาเปาค่ะ American breakfast นะคะ ไข่ดาว ขนมปัง ไส้กรอกเบคอน แฮมค่ะ ไข่คน ขนมปังปิ้งค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆของเขานะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวผัดวันนี้มี2แบบนะคะ ผัดหมี่ค่ะ อาหารไทย เมนูอาหารก็น่าจะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันนะคะ ข้าวต้มค่ะ ซุปค่ะ เครื่องปรุง น้ำส้มชามะนาวน้ำเปล่าค่ะ ชากาแฟช็อกโกแลตค่ะ น้ำร้อนค่ะ ชากาแฟค่ะ เนสกาแฟกับลิปตันไอที
Station นี้คือเลิศ
ขนมไทยมารัวๆเลยค่ะ และปิดท้ายด้วยผลไม้สดนะคะ EP นี้ก็ไปก่อนนะคะ แต่ก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าแต่ละคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ คลิปหน้าเตยมีอะไรดีๆก็จะมาแชร์กันอีกแบบนี้นะคะสำหรับ EP นี้เตยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า